และยังคงปฏิบัติต่อคนอื่นๆทั่วทั้งประเทศ ในช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างไม่น่าเชื่อ ผมรู้ว่าดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงให้กับผู้คนมากมาย แต่ผมอยากขอให้คุณอยู่ที่บ้าน และทำตามคำแนะนำของรัฐบาล นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะได้ดูแลกันและกัน ในเวลานี้ยังไม่ต้องสงสัยเลย ตอนนี้เราจะกักตัวกันอย่างเข้มงวด กรูยิชยังไม่ชัวร์อนาคตของตัวเอง ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อนตอนคล็อปเข้ามาคุมทีมหงส์แดง เมื่อเปิดตลาดเดือนมกราคมปี 2016 เขาได้เซ็นสัญญาคว้ามิดฟิลด์วัย 24 ปีช่วงสั้นๆ เท่านั้น ในช่วงปี 2008 บทบาทภายในทีมของเขาเริ่มลดลง กลายเป็นเพียงตัวเลือกรองๆในทีมของราฟาเอลเบนิเตส สุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปพอร์ตสมัธและนับแต่นั้นมาก็กลายเป็นหนึ่งในนักเตะพเนจรคนหนึ่งของลีก จากพอร์ตสมัธย้ายไป แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกในช่วงเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา ที่ผมมีความสุขว่าพวกเขาสามารถลดช่องว่างกับทีมหัวตารางได้ พวกเขามีกลุ่มนักเตะที่ดี แต่ขาดคนที่สร้างความแตกต่างแบบดาบิดซินบา หรือเดอบรอยที่จะคอยขับเคลื่อนเกมรุก รอยฮอดสันกุนซือรุ่นเดอะของคริสตัลพาเลซเผยว่ามีการตกลงกันแล้วให้การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สิ้นสุดตามตารางจบฤดูกาล การแข่งขันพรีเมียร์ลีกถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน และยังคงไม่มีทางออกที่ชัดเจน แม้จะมีหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงแนวทางในการจบฤดูกาล โดยเฉพาะหลายทีมในพรีเมียร์ลีกที่ยังต้องการให้มีการแข่งขันต่อ แต่ก็ยังจำกัดที่มากขึ้นในที่ทำงานของเรา ยกตัวอย่างเช่นในสนามซ้อม และมันอาจหมายความว่าเราต้องเล่นอีก 9 นัดที่เหลือในช่วงเวลาที่สั้นลงกว่าปกติ ทำให้ช่วงพักเบรกระหว่างฤดูกาลลดน้อยลง ผมก็รู้สึกอึดอัดที่จะใช้คำนี้ในบริบทนี้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าทั้งหมดมันคือการเสีย